หอมค่ะเพื่อนๆ หอมมากเลย ปกติเฮ็ดกับข้าวนี่เราก็จะต้องให้หม้อเดือดนะคะ ให้หม้อเดือด ให้ผักมันเดือด ให้น้ำมันเดือด แต่เมนูนี้จะไม่ให้หม้อเดือดนะคะ คอยคนอยู่เรื่อยๆ คอยคนอยู่เรื่อยๆ แค่ เพราะว่าไม่อยากให้กะทิแตกมันค่ะทุกคนค่ะ ไม่อยากให้กะทิแตกมัน หอมมาก อร่อยด้วย เอา หอม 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 อันนี้ชะอมยังไม่ได้ลงเลยนะคะ หอม นี่ นางเอกของเราอยู่นี่ นางเอกของเราอยู่นี่นะจ๊ะ ลงไปเลย เป็นตาแซ่บบ่ หมู่เจ้าว่า โอ้ย บันทึกได้บ่น้อ คือเป็นสีแบบนี้เนาะ โหลดได้บ่เนาะ อย่าหล่นนะ อย่าหล่นนะจ๊ะ เสร็จสรรพ เดี๋ยวรอ